สวัสดีครับ มาครับพี่น้องวันนี้มา กับเมนูข้าวปุ้นครับน้ำยาเอ่อปลาทูครับพี่น้องกับข้างหลังอีกมีแบกเก่านำว่าเบิ่งบ่งามมาพี่น้องข้างหลังมาพี่น้องมาแซ่บๆกันกับเมนูข้าวปุ้นมื้อนี้ มานั่งร่วมเดียวกันมาหมดอยากเข้ากล้องก็ต้องเพจสูตรนี้ครับพี่น้องมาพี่น้องมา ไปกินหมดก่อนกัน อู้เออ ถาดใหญ่หนึ่งพี่น้องพี่น้อง
อร่อย
อืดหมดละ อืมผักกับหมูอย่างไรมีหน่อไม้ กับผักกระถิน ถึงเครื่องมีบุผัก อืม อื้อหือ นี่ก็หน่อไม้พี่น้อง อืม อืม ไป อืม เอาจนหมดอืดพี่น้องเอ้ย อืมเอาถอยละ อืม อืมไป อืม อืม ยาวคุณเฮ็ดเองพี่น้อง เป็นไหม แซ่บปะ มันก็น้องใหม่ขอกันดิ น้องใหม่กำลังหวานหวาน อืม
ตอนแรกหนูกินหน่อไม้ก่อน
มา
แล้วพอเคี้ยวไป
อืม อร่อยไหม ผมกัน อ่า
เอาพี่ไว้ยังไม่ได้
อ่า ไปกระถินไหม เห็นไหมพี่น้องข้างหลัง ไอ้หยังสองตัวอยู่ เอ้ยทำอะไรหรือเปล่าวะ
แล้วก็นั่งกินอยู่เฉยๆนี่แหละ
หายเปล่า เนี่ยมีอะไรติดหัวนะ อย่านะ
ว่า
ตัวลายพี่น้อง
บ้าอะไรเนี่ยกินอยู่เฉยๆนี่
ข้างหลัง จอมดำเนี่ยตัวดีนะพี่น้อง ถือไปนะพี่น้อง
น่ะฉันอยู่
ก็ไม่เห็นอย่างเขาเนี่ยเขาบดเห็นเนาะ แต่บางทีมันก็ทำทาซาบุกกอกไงนะนี่นะ สุดยอดนะ อ้าว ทำไมทำไม กินอะไรนั่น จมอะไรวะ โอ้ ดีไหม หมูแฮม เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ เนี่ย รางวัล อย่านะ
ผมตรงนี้ไม่ได้
ได้หมดแล้วแหละ <coughs> เอ้า ไอ้ขนมเนี่ย เออ ทำไร กินแล้วมีความสุขไหมกินไประแวงไป แล้วมันเห็นเขาอย่างอย่างนะก็เขาอยู่ข้างหลัง โดนที่เอ้ามีคนอยู่ข้างหลังโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ลืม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  ขอโทษโอ้ย
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ขอโทษบ่เนี่ย ขาดแท้
โอ้ยขอโทษขอโทษ
อืม เบิ่งมันเนาะ เบิ่งมันเป็น ไม่ค่อยจะธรรมดาเลย
ขอโทษขอโทษ
อืม โอ้ยพี่น้อง แซ่บก็แซ่บด้วยพี่น้อง แต่ละแว่งกับละแว่ง เออ อย่า อืม อืม ลุกได้บ่ล่ะพี่เนี่ย อืม
I'm so sorry I'm so
อืมอย่า สมหนัก ตายซะ ตายซะดีกว่าอยู่ แม่นว่าพี่น้อง ผมว่าสถานการณ์บ่คือ
เฮ้ย
เฮ้ย มันกระเด็นเข้าตานะเว้ย เดี๋ยวมัน อย่านะเว้ย เออ เดี๋ยวมันจะเฟียดนะเว้ย เอาดีวะเอาอีกแล้ว อืม แล้วลงคาถาบอกนี่เนี่ยมึงอะแจ๋วพี่น้อง